โอ้ยอากาศมันช่างร้อนเหลือเกินอาบน้ำสักหน่อยดีกว่าว่าแต่ช่วงนี้ไอ้สองคนนั้นก็ทำตัวแปลกๆแฮะหวังว่าพวกแม่งคงไม่เป็นอย่างที่กูคิดนะ เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนเอาเชี่ยอะไรร่วงวะเดี๋ยวกูไปเก็บให้เองไม่ต้องห่วงชะแวบ มาเมื่อกี้กูตาฝาดแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยโอ้ยหัวลวงเฮ้ยมึงมันเชื่ออะไรมากป้าไหนดูดิไม่มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ไม่พวกมันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่กูเชื่อในตัวพวกมันพวกมันแมนแน่นอน เจ็บจังเลยนะครับโอ้ยเชี่ยเพราะอะไร หรือว่ามันจะรู้ความลับของพวกเราเชี่ยเฮ้ยแม่งงมาหากูแล้ว กูไม่เห็นอะไรเลยนะ โอ้นายท่านสนใจมาร่วมวงกับพวกเราไหมครับมันสนุกนะ <laughs> และพวกเราจะปลดปล่อยความเป็นชายในตัวนายให้เองนายท่านสนใจข้างหน้าหรือข้างหลังล่ะ <laughs> พวกนายพูดถึงอะไรกันเหรอมาเถอะนะเฮ้ยรีบเข้ามาได้แล้วนะมันสนุกจริงๆนะเชื่อเราสิตาเอง พวกเป็นผู้เชื่ออะไรกันเดี๋ยวกูไม่ใช่เกย์นะไอ้สัตว์กูไปแล้วไอ้เหี้ย